สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มีสินค้าเข้าใหม่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับที่ผมจะเปิดแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกันนะครับ ก็จะเป็นเหยื่อปลอมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับสำหรับงานชะโดเป็นหลักนะครับ แล้วก็ งานช่อนได้นิดหน่อยนะครับ แล้วแต่พี่ๆจะสะดวกเอาไปใช้งานกันนะครับ แต่วันนี้ก็เอาใจสายชะโดนะครับ เพราะว่า ฝนมาแล้วนะครับ ฝนเริ่มมาคอกก็เริ่มออกบ้างนะครับ ก็เลยนะครับ ออเดอร์ตัวเหยื่อนะครับ เพื่อมาตอบโจทย์รองรับนะครับ ให้กับพี่ๆนะครับที่ เป็นสายโหดนะครับ นักล่าปลาชะโดแห่ง ลุ่มน้ำปิงนะครับ รวมทั้งปลา อ่างนะครับ และก็ปลาเขื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันครับ แทนแทนแทน ของมาเซียนะครับ ตัวนี้นะครับพี่ทัพได้ใช้นะครับเพื่อล่าปลาชะโดนะครับ พี่ๆก็น่าจะได้เห็นในคลิปวิดีโอแล้วนะครับ อันนี้ของมาเซียนะครับ ก็สั่งเข้ามาให้กับพี่ๆสายนักล่าชะโดเหมือนกันนะครับ ที่เป็นทั้งแฟนคลับเป็น เอฟ ซี นะครับ ให้กับพี่ทัพตัวนี้เป็น slash bait นะครับ นี่เป็น slash bait นะครับ ใบพัดคู่นะครับ หางคู่นะครับ สวยงามอย่างดีน้ำหนักดีตีไกล นะครับ นี่เข้ามาหลายสีนะครับ เข้ามาหลายสีเลยนะครับ อันนี้เป็นของมาเซียเหมือนกัน นะครับ มีเข้ามาหลายสีเลยนะครับ พี่ๆนะครับที่สอบถามผมไว้นะครับ อันนี้ ที่สอบถามผมไว้เกี่ยวกับเหยื่อของมาเซียนะครับ เข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ นะครับ เต็มเลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ แทนแทน นะครับแบดอาร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับแบดอาร์ตนะครับ มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ นี่สายตีจิบนะครับ งานชะโด นะครับ สายตีจิบงานชะโด เข้ามาหลายสีเลยนะครับ ขาวหัวแดงนะครับ นี่ขาวหัวแดงนะครับ อันนี้ไฟไทเกอร์นะครับ แล้วก็ ฮอตไทเกอร์นะครับ เรียกผิดเรียกถูกขออภัยนะครับ อันนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนปลานิลเลย นะครับ มันมีรหัสชื่อสีอยู่นะครับพี่ๆครับ มันมีหลายสีให้พี่ๆเลือกนะ นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พี่ๆที่สนใจนะครับกับงานชะโดตีจิบช่วงนี้นะครับ ซื้อเหยื่อนะครับ เตรียมตัวรอไว้ได้เลยนะครับ กับงานชะโด นะครับ ในแบรนด์ของมาเซีย ผลงานมีให้ดูอยู่แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ action เหยื่อนะครับ อันนี้เป็นมัสตาร์ดนะจ๊ะแบดอาร์ตนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดของเหยื่อนะครับ ขนาดของเหยื่อ ยี่สิบหก กรัม ยาว แปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ ดำลึก สามถึงสี่ เมตรนะครับ เป็นเหยื่อโฟร์นะครับ ถ้าไม่กอมันจะลอย ถ้ากอมันจะจมนะครับ นักล่าปลาชะโดต้องไม่พลาดตัวนี้เลยนะครับ กับเหยื่อแบดอาร์ต ราคาไม่แพงนะครับ มีให้เลือกหลายสีเลยนะครับ นะครับ มีให้เลือกหลายสีเลย เดี๋ยวจะเอาให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ นี่ เบื้องต้นชุดที่หนึ่งนะครับ มีอะไรอีก มีอะไรอีก โอ้ มีหลายสีครับ มีกี่สีอะเนี่ย สอง สี่ หก สี เจ็ดสีรวมสีนี้ด้วย นี่นะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ เข้ามาสอบถามได้นะครับ สนใจรุ่นไหนนะครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ ตีชะโด โห อันนี้ action ดีไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ กับเหยื่อตัวนี้นะครับ พี่ทัพเขาใช้ล่าชะโดมานักต่อนักแล้วนะครับ พี่ๆหลายๆคนที่ชื่นชอบนะครับ หรือเป็น เอฟ ซี พี่ทัพก็นี่แหละครับ ตามหาแล้วก็ใช้กันได้นะครับ กับเหยื่อตัวนี้ Black Art นะครับ ยี่สิบหก เซนแปด ยี่สิบหก กรัม แปด เซนนะครับ ดำ สามถึงสี่ เมตร สบายๆ ชิวๆ ไปล้วงกันได้ ปลากายก็ได้ ปลาแค้ก็ได้ เทโพก็ได้ ปลาค้าวก็ได้นะครับ ปลาล่าเหยื่อพวกนี้นะครับ เจออย่างนี้เข้าไปนะครับ ชอบเลยครับ หวานหมู นี่นะครับ ฝากไว้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แน่ ผิวน้ำนะครับ มีใบพัดนะครับ หลักหนึ่งใบ แล้วก็ใบตีใบพัดหนึ่งใบนะครับ ตัวนี้มีให้เลือกหลายสีอีกเหมือนกันนะครับ ของมาเซียนะครับ นี่นะครับ ก็ฝากพี่ๆนะครับ ที่สนใจกับงานนะครับ ล่าปลาชะโดนะครับ ก็นะครับ สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้ว่ามีสีไหนบ้างนะครับ buzzbait slash bait นะครับ ตีจิบนะครับ เหยื่อปลั๊กดำลึกนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. No need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons alright, sons alright, girl. I want nobody but you.
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Would it make you feel better if I say this song's for you? When you feel down and bitter, shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, hell with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your sons alright, sounds alright, girl. I want nobody but you. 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 Oh, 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 oh. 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 Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.